ครับสวัสดีครับพี่น้องผม พี่น้องก็อยู่กับพวกเราชาวทีมงาน สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม กับ มื้อนี้บ่ได้ออกหมายนะครับ อากาศบ่ค่อยดีครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เราก็จะ พาพี่มาพาน้องมาเบิ่งนะครับที่มันจะมีการ แบ่งนกต่อนะครับผม ซึ่งนกต่อเนี่ยก็เป็นสายมาเลครับบ่แม่นสายมาเลมันเป็นมาเลนำเข้าครับผม ผมผสมก็ได้ลูกได้แล้ว ต่อก็ได้แล้วเชลยก็ประมาณเจ็ดสิบเกือบเกือบถึงแปดสิบตัวครับเชลยครับผม เป็นสายอ่างนะครับ สายคู่อ่าง ถ้าขึ้นยังอ่างนี่จะหกถึงเก้าค่ำนะครับ ถ้าขึ้นถามขึ้นแห้งๆนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่พาน้อง ไปชมตัว นกต่อตัวที่ว่าจะแบ่งเลยนะครับผม เพื่อมีอาจารย์ท่านใดเพิ่นสนใจนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ ครับผมนี่แหละครับ อาจารย์ทุกท่าน เจ้าไอติมครับผม ตัวใหญ่ตัวยาวครับ สวยครับยาว ยาวทั้งใหญ่ นี่ครับพี่น้อง เจ้าไอติมครับ สายอ่างพี่น้อง ครับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หก เนาะครับผม ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หก นะครับผม เจ้าไอติมครับ เป็น มาเล่นำเข้านะครับผม ส่วนนกฝึกเฮาก็ยังมีอยู่ครับเด้อพี่น้องเด้อ นกฝึกนี่น่าจะเป็นมื้ออื่นนะครับ ผมจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง จะเอาไปออกป่าลงดินล่ะครับผม แต่บ่รู้ ว่าจะติดเชลยหรือบ่ติดนะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นจะเฮ็ดคลิป เป็นคลิปนกฝึกให้เบิ่งนะครับเนาะที่จะเปิดแบ่งคือกันล่ะครับผมอาจารย์ แต่ตัวนี้เป็นนกต่อนะครับผม เจ้าไอติมนะครับ ราคาก็เปิดอยู่ที่แปดเท่านะครับ อาจารย์ อาจารย์ท่านใดสนใจจริงก็โทรมานะครับผม เชลยนี่เจ็ดสิบกว่าเกือบแปดสิบนะครับ เชลยเขา ก็แบ่งกันไปเล่นนะครับผมอาจารย์ผมก็มีหลายตัวนะครับผม ตัวหลักๆที่ผมเล่นอยู่นี่ก็คือเจ้าโนลูนะครับ นั่นนะเดี๋ยว เอ่อต่อจากนี้ไปก็จะ ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมคลิปของเจ้าไอติมล่ะครับ ไปลงดินมื้อนี้ล่ะครับ แต่ว่าบ่ติดนะครับเชลยก็เชลยก็ลงมาอยู่แต่ว่าเขาผล ผลลักหลุดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ผมก็เลยไปคู่กันอยู่ ข้างๆนะครับบ่กลับมันบ่บ่มาหาคืนนะครับ ก็บ่ได้แล้วครับเชลยตัวในคลิปที่จะให้พี่น้องเบิ่งต่อจากนี้ไปน่ะบ่ได้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปตามเอาคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ ผลลักหลุดครับพี่น้องไปสู้กันอยู่ในป่าผมบ่ออกมาหาคืนเลยพี่น้องผม โอเคครับเดี๋ยวพี่น้องไปชมคลิปนำกันครับผม